ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับผม โตเกียวทำอะไรครับ โตเกียวรอป้ามาครับ ไม่ยอมนอนเลยครับผม เฮ้ย พ่อเยรอ พ่อได้รอครับผมหวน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 เดี๋ยวโทรศัพท์ป้าที่ละลูก สวัสดีครับเอาเอาเอา น้องเกียวเกียวคนหล่อมาเร็วครับเพื่อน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 อย่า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 เฮ็ดโทรศัพท์ป้า นี่ มีคนไม่ยอมนอนแล้วนะครับ คนรอป้าเหรอครับ พรุ่งนี้ใครจะไปไหนครับ พรุ่งนี้เกียวจะไปไหนครับ พรุ่งนี้เกียวจะไปไหนครับ พรุ่งนี้เกียวจะไปอุดรนะครับ เอฟ ซี เกียวจะไปไหว้ตรุษจีนนะครับ อุ้ยแม่นกไปไหน แม่นกไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่นกไปไหนอะ แม่นกน้อยไปไหนเนี่ย ป้าเพิ่งถึงบ้านค่ะป้าก็รถไปล้างแล้วครับผม ตาอี ตาอี เบิ่งเลยนะพี่น้องหู้คักหู้แน่ บักหลาคนรอบักหลาคนรอ ว้าย หุ่นหุ่น ตะลึงตะลึงตะลึงแต่ถ้าคนวิ่งเอิ่นสียางไหนรถวิ่งรถเรียนนี่ละ อันตื่นขึ้นก็จะนั่งรถเด้หัวเสาจะตีหาก็แอวขึ้นรถ เรียนมาเนี่ยผู้ใดเอิญครับ ให้เอิญเกี่ยวครับ ไอ้เกี่ยวเกี่ยวอะครับคุณ
แต่สั่งกันเลย
อย่าง
ตังโม
อ๋อสี่เหลี่ยมบ่
เท่อยู่หรอ
โอ้ คือว่าสั่งใหม่
บ้านในบ้านเนี่ยตื่น
คนหล่อของป้านะเนี่ย อะคนหล่อๆของป้าได้ไง สวัสดีครับ ผมมารายงานตัวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ